วันนี้กับงาน Samsung Galaxy
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาออกงานกับน้องมาร์คแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ทาง Samsung เนี่ยได้เชิญเราทั้งสองคนมาร่วมงานในการเปิดตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมเป็นรุ่นใหม่ด้วยก็เป็นเกียรติและดีใจมากๆครับผม
ครับผมก็รู้สึกสนุกมากครับวันนี้ได้เจอเอ่อพี่ๆน้องๆเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ได้เจอเขาเรียกว่าฟีเจอร์ใหม่ๆของทาง Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ด้วยนะครับ ที่เป็นนำ Galaxy เอ ไอ เข้ามาช่วยพวกเราได้มากๆเลย แล้วก็
ครับ
อีกหนึ่งจุดสำคัญครับ ยินดีต้อนรับพี่เปรมเข้าสู่ครอบครัว Samsung Galaxy ด้วยครับ
ขอบคุณครับผมอ่าใช่อันนี้ก็เป็นปีแรกที่ผมเองก็ได้มีโอกาสมาอยู่กับครอบครัว
เช่นเดียวกันครับ
Samsung Thailand ครับผม
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฟีเจอร์ไหนใน Galaxy เอ ยี่สิบสี่ ที่เราชอบคะที่เราใช้เป็นประจำ
โอ้ย จริงๆต้องบอกเลยว่ามีหลายฟีเจอร์มากแต่ส่วนตัวผมเองผมขอเลือกเป็น Circle Shoe แล้วกัน
ครับผม
ด้วยด้วยตัวเองเป็นคนที่แบบว่าก็ช้อปปิ้งแล้วก็หาซื้อของบ่อยเหมือนกันเราก็
ครับ
เวลาหาของเราก็ต้องหายากอ่ะเออกว่าจะหาได้แล้วมีฟีเจอร์นี้เข้ามาในการใช้ เอ ไอ ในการช่วยหาของเนาะก็แค่เอารูปภาพที่เราอยากได้ของ
ครับ
ไปวงกลมปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่ามาจากไหนอันนี้เจ๋งมากๆมากๆนะ
เจ๋งมากๆครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับ Galaxy เอ ไอ นั่นก็คือเขาเรียกว่าตัว Live อ่า Live Translate ครับผมก็คือเขาเรียกว่าเวลาเราคุยโทรคุยโทรศัพท์นะครับถ้าเราติดต่องานกับพวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอ่อตัว
อ่า ครับ
เอ ไอ Galaxy เนี่ยตัวนี้ก็จะสามารถเขาเรียกว่าแปลภาษาภาษาไทยเป็นภาษาต่างๆที่เราคุยผ่านโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ ใช่ซึ่ง
ก็เรียกว่าแบบ real time มากๆเจ๋งมากๆครับเจ๋งมากๆเขาเรียกว่าพูดปุ๊บแปลปั๊บเลยใช่ครับ
อันนี้เจ๋งมากๆเจ๋งจริงใช่ครับ ปรับ ใช่ครับ
เรียกได้ว่าเราสองคนติดทันเทรนด์ตลอดเวลาอยู่แล้ว
เอา
ทันเทรนด์ตลอดเวลาอยู่แล้ว
แน่นอนครับเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ gen ใหม่เราก็ต้องตามเทรนด์ให้ทันครับผมในเรื่องของพวก
ครับผม ใช่ครับ
gadget หรือ ไอ ที เนี่ยเราไม่แพ้แน่นอน
อ่ะพูดถึงอัปเดตงานปีนี้ของเราสองคนหน่อยมี plan อะไรกันยังไงบ้างคะลูก
ครับผมอ่าเริ่มจากน้องมาร์คไหมกำลังมีซีรีส์ใช่ไหมครับกับหนังด้วย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับผมก็เพิ่งปิดกล้องไปครับสำหรับโมโมยี่สิบเก้าตัวประกันครับก็จะ on air ปลายปีนี้แน่นอนนะครับก็เป็นซีรีส์เขาเรียกว่าแนวแบบว่าสนุกสนานแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแนวที่แบบขลังๆฆาตกรรมฆาตกรรมอะไรเงี้ยครับก็ต้องไปสืบสืบหากันต่อไปนะครับแล้วก็อ่ากำลังถ่ายภาพยนตร์อยู่ครับผมของสามมงคลฟิล์มนะครับผมชื่อเรื่องว่าเทอมสามครับก็กลางปีนี้ให้ดูแน่นอนครับแล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่กำลังจะเปิดกล้องก็
อ่าครับผม ใช่ครับ อู้ อ่า ครับ
Jack and Joker ครับก็กับพี่หยินพี่วอพี่พร้อมพี่บอลนะครับก็เจอกันปีนี้แน่นอนครับ
อืม ครับ ครับผมโอ้โปรเจกต์เยอะมากเลยนะมาร์ค
ของพี่เปรมอะ ครับพี่
เดี๋ยวพี่เราไปดู <laughs> โอเคของพี่ครับผมก็มีเอ่อตัวแวมไพร์ครับผมที่น่าจะเปิดกล้องประมาณเดือนมีนาคมประมาณนั้นครับผมแล้วก็น่าจะ
ได้ครับพี่
on air ประมาณครึ่งปีกลางปีนี้ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เร็วๆนี้แหละที่มีการเกริ่นๆแล้วก็ประกาศให้แฟนๆรู้แล้วคือเอ่อคอนเสิร์ตของเอ่อของผมเดี่ยวที่จะจัดขึ้นในเดือนเมษายนครับผมซึ่งพวกเราเนี่ยน่าจะประกาศในเดือนกุมภานี้แล้วยังไงก็ฝากทุกคนติดตามรายละเอียดนะครับบอกเลยว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่เหมือนคอนเสิร์ตครั้งที่ไหนๆครับผม
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
มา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 สนิทกันแล้วอย่างเงี้ยจะมีผลผลงานกันบ้างไหมคะหรือแบบ
นี่
คอนเสิร์ตเราจะมีน้องเป็นเราเป็นเพลงนะ
ก็ จริงๆเคยเคยเคยไป fan meet กับน้องมาร์คแล้วที่ญี่ปุ่นครับผมซึ่งปลายปีใช่ครับน้องมาร์คก็ไปร่วมแสดงกับผมด้วยซึ่งพอเราได้มาอยู่ครอบครัวเดียวกันเราก็ดีใจที่มีน้องแบบไปทำงานด้วยกันเราลองแบบทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
ผมเองก็ต้องเรียนรู้จากน้องในบางอย่างด้วยเพราะน้องเก่งมาก
โอ้ยผมต้องเรียนรู้ผมก็ต้องเรียนรู้จากพี่เปรมอีกเยอะเหมือนกัน
น้องเก่งมากฮะเขาเก่งมากๆช่วยๆกัน
นะครับ ก็ต้องเรียกว่าช่วยๆช่วยๆกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วต้องช่วยๆกัน
ครับผม
ครับ
จ่ายกันคนละเท่าไหร่
ไม่ไม่อันนี้พูดจริงนะน้องเก่งน้องเป็นคนเก่งครับ
พูดจริงครับพี่ ครับผมขอบคุณมากครับพี่เช่นกันเช่นกันพี่เช่นกันเช่นกัน
<laughs> ครับ
ครับผม
เรียกได้ว่าปีนี้แฟนๆแบบได้เห็นเราทั้งคู่แน่ๆ
ครับผมใช่ก็ด้วยความที่เราอยู่บ้านเดียวกันอะเนาะแบบว่าเวลาเราไปงานอะไรเราก็จะเจอเราสองคนบ่อยครับผม
ครับ ครับผมก็รอติดตามงานต่อๆไปได้เลยครับผมจากคุณคุณกวางครับ
<laughs> ถึงคุยกว่า
นะครับผมติดตามนะครับ
ครับ
โอเคครับผม
ได้ครับผมมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ